สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับอาร์ตอีกเช่นเคยครับแน่นอนครับพบกับอาร์ตต้องพบกับรถยนต์ฟอร์ดนะครับก่อนอื่นเลยก่อนที่พี่จะรับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาร์ตด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้พี่ได้ชมกันสำหรับวันนี้จะมีรถคันไหนนั้นนะครับพี่ด้านหลังผมเลยครับคันเบลเลอร์เลยคันนี้ครับกับ Ford Everest นะครับในส่วนของตัวนี้เป็นในรุ่นของสปอร์ตนะครับสปอร์ตมีแบบ 2 แบบนะมีสปอร์ตธรรมดา 1,507,000 บาทกับสปอร์ตเพิ่มแพ็กเกจในเรื่องของการระบบขับขี่ของความปลอดภัยหรือ Driver Assistance Technology นะครับเพิ่มอีก 58,000 อยู่ที่ 1,560,000 กับ 5,000 บาทแบบนี้เลยนะครับส่วนคันนี้มิติตกแต่งนั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวอาจจะพามาดูทีละจุดเลยดูเครื่องยนต์กันก่อนเครื่องยนต์คันนี้คือ 2.0 ลิตรเทอร์โบ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับด้วยระบบการขับขี่ที่เป็นเครื่องยนต์แบบนี้นะมีระบบเบรก booster นะครับเพิ่มเข้ามานะรวมในชุดแพ็กเกจที่มีมาให้นะครับมีกล้อง 360 องศานะครับให้มีระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ Stop and Go ขับเคลื่อนแบบจับรถด้านหน้าและหยุดนิ่งพร้อมกับรถด้านหน้าได้เหมือนกันเลยนะครับมีวิธีการใช้งานอยากรู้เป็นยังไงถามอาร์ตได้ทักเข้ามาสอบถามอาร์ตได้นะครับส่วนรถคันนี้นั้น ทำสีใหม่นะครับเป็นการ wrap สติกเกอร์โดยทำการ wrap สีเป็นสีเทา Conquer Grey หรือสีเทา Raptor นั่นเองนะครับพี่ๆเป็นการเปลี่ยนสีรถโดยใช้สติกเกอร์ wrap เข้าไปเป็นงานเก็บสีที่ค่อนข้างที่จะทำงานได้เร็วแล้วก็สะดวกสบายและสะอาดมากขึ้นนะครับไม่ต้องไปจอดรถทิ้งไว้เป็นเดือนๆนะฮะแล้วก็ทำการเปลี่ยนแปลงตัวรถโดยการเปลี่ยนชุดแต่งใหม่ล่าสุดเป็นของชุดของบริษัท Rider นะฮะเป็นชุดแต่งชื่อว่า Independent นะครับเปลี่ยนกระจังหน้านะครับจะไม่มีไฟ mini LED 3 เมตรนะครับพี่ๆตอนนี้จะเป็นชุดกระจังหน้าแบบใหม่แต่ว่ามีไฟ Daytime Running Light ทำงานควบคู่กับไฟ C-Cam นะครับเป็นคำว่า Everest สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆติดพร้อมกับไฟหน้าไฟหรี่เลยนะครับในส่วนของตัวกระจังหน้าเปลี่ยนไปแล้วนะครับก็มีในส่วนของตัวเป็นชุด สเกิร์ตด้านหน้านะครับสเกิร์ตด้านหน้ามาพร้อมกับไฟ mini LED 3 จุดนะครับข้างละ 3 จุดเป็น 6 จุดนั่นเองนะครับเพื่อเพิ่มในเรื่องของเป็น daytime running light ให้ด้วยนะครับแล้วก็ชุดสเกิร์ตของเขาเนี่ยจะเป็นขีด 3 ขีดแบบนี้นะครับจะคล้ายๆกับชุดของ Victor นั่นเองนะครับเป็นคล้ายๆพี่น้องกันแต่ว่าคนละค่ายกันนะครับไม่เหมือนกันเลยแต่เป็นชุดที่ดูโหดกว่าและเป็น ยื่นออกมาเหมือนชุดสำนักแต่งวายนั่นเองแต่รถคันนี้เป็นมิติแบบเดิมๆนะครับเน้นในเรื่องของการใช้งาน ไม่โหลดไม่ยกใดๆนะครับ feeling การขี่แบบเดิมคือใช้ล้อเดิมของ จากโรงงานดีอยู่แล้วนะก็เดิมยางเดิมเป็น Wrangler นะเป็นของ Goodyear ใช้ดีหลายๆปีนะครับแล้วก็คิ้วซุ้มล้อเป็นชุดของ สำนักแต่งมาด้วยกันเลยนะครับ wrap มายาวๆทั้งคันเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวกิมมิคของเขาเนี่ยเป็นสีดำซะเป็นส่วนใหญ่ไม่ต้องไปเก็บอะไรเยอะมากมายนะครับกับชุดแต่งของ Independent นะครับชุดท้ายก็เหมือนกันนะครับมีท่อหลอกแต่เป็นอันนี้จะเป็นกระจกเลยนะครับพี่ๆจะไม่ใช่เป็นงานอะคริลิกหรือจะเป็นตัว ครอบที่เป็นสีพ่นแล้วนะครับจะเป็นงานอะคริลิกเลยนะจะขึ้นรูปมาและใส่แปะเข้าไปทำให้ดูรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นด้านท้ายเป็นไฟ signature อยู่แล้วนะครับ สวยนะเป็นไฟเป็นขีดขีดขีดเหมือนไฟด้านหน้าของ Mustang เป็นไงครับพี่ๆ1,565,000 บาทได้แบบนี้กับชุดนี้อีกนะฮะ แถมตัวนี้ถ้าเกิดว่าพี่ไม่ชอบเป็นสเกิร์ตแบบนี้นะครับสามารถเปลี่ยนเป็นไฟคาเย็นที่ไปคาดยาวได้นะครับสามารถแจ้งอาร์ตได้เลยนะตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้เป็น2แบบนะครับเป็นไงพี่ 1,565,000 บาทได้แบบนี้พี่ชอบไหมถ้าชอบทักหาอาร์ตได้เลย 0984516661 กับอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มีขายนำถึง3ปีซ้อนแบบนี้นะครับ อาร์ตมีเจ้าหน้าที่ไปหาพี่ถึงบ้านนะครับดูในเรื่องของเอกสารต่างๆนะครับเอกสารเมื่อได้ครบทุกอย่างแล้วนะครับผ่านมาเรามาแต่งรถกันแต่งรถอาร์ตมีรูปแบบการตกแต่งมากกว่า100รูปแบบให้พี่ๆได้เลือกกันเลือกเสร็จแล้วจะไปรับ ที่โชว์รูมที่นี่ หรือพี่ใช้อาร์ตไปส่งที่บ้านอาร์ตก็มีบริการ ถึงบ้านให้พี่ๆนะครับอาร์ตส่งมอบถึงที่ส่งให้พี่ๆถึงบ้านได้เช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาร์ตด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการที่ดีแบบนี้คลิปหน้ามีคันไหน ฝากพี่ไว้ด้วยนะครับวันนี้อาร์ตขอบคุณและสวัสดีครับ
I guess you never fell in love. I guess you never fell in love. I guess I never thought that you and I were built to fall. I guess you never fell in love. I guess you never fell in love. I guess I never thought that you and I were built to fall.